ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาประมูลนะครับ มารีวิวการประมูลสินค้าจากเว็บ Chilindo นะครับ ซึ่งผมประมูลแผงโซล่าเซลล์นะครับ ที่ผมใช้บ่อยนะครับ ในหลายคลิปเลยนะครับ แผงตัวนี้นะครับ แผง ห้าจุดห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้ผมพยายามหาแหล่งที่ราคาถูกๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นราคาของแผงตัวนี้สองแผงนะครับ นี่ครับ สองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ ผมประมูลได้ในราคา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ นี่ครับ คูณสองนะครับ คูณสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท แล้วเขาก็จะมีค่าบริการ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าจัดส่ง สามสิบเก้า บาท ค่าจัดส่งมี ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบเก้า นะครับ สามสิบเก้า ก็จะเป็นแบบพรีเมียมนะครับ ผมเลือก สามสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ที่ลบห้าสิบเป็นเครดิตที่ผมมีในบัญชีของ Chilindo นะครับ ผมก็ไม่รู้มีได้ยังไงนะครับ เครดิตตัวนี้ เพราะว่าผมสมัครไว้ตั้งนานแล้วครับ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับ ว่าเครดิตมายังไงนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับ ว่าผม ประมูลจากเว็บนี้แล้วก็ได้ของจริงๆนะครับ ตัวนี้นี่ครับ การจัดส่งแบบพรีเมียมนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปก็จะเป็นรายละเอียดว่าบริษัทไหนจะส่งนะครับ สามารถเช็คได้นะครับ นี่นะครับ ค่าจัดส่ง สามสิบเก้า บาท คูณสอง สองแผง จริงๆพอเราพอเราพอเราประมูลได้แล้วนะมันสามารถเลือกได้ด้วยครับว่าจะเอากี่แผงนะครับ มีห้าแผงหกแผงก็ได้ โดยที่ราคาค่าขนส่งราคาเดียวนะครับ คือราคาที่เราเลือก ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า หรือ สี่สิบเก้า นะครับ ราคาเดียวเลยนะครับ สั่งหลายแผงได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะ เผื่อเพื่อนๆจะเอ่อเอาไปทำโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แผงตัวนี้แผงตัวนี้แรงพอสมควรครับ แต่เราต้อง DIY ก่อนนะครับ ถ้าไม่ DIY ก็เราจะไม่สามารถดึงคุณสมบัติของมันออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ได้อย่างเต็มที่นะครับ เนี่ยนะครับเขาก็มีบิลมาให้ดูนะครับ คูณสองนะครับ อันนี้เป็นการเอ่อเป็นการประมูลครั้งแรกนะครับ ของผม ผมก็เลยลองสองแผงก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็คือแผงตัวนี้ถ้าเราไม่ DIY นะครับ มันก็จะมันก็จะมีไดโอดอยู่ข้างหลังสองตัวนะครับ เป็นการลดโวลต์ลงมานะครับ ลดโวลต์ลงมาเพราะว่าเขาอาจจะมองเห็นว่าเพื่อนๆหลายคนซื้อแผงไปชาร์จมือถือนะครับ แล้วแผงตัวนี้ถ้าไม่ต่อไดโอดเลยมันจะประมาณเจ็ดโวลต์อ่ะเจ็ดโวลต์แล้วมันชาร์จมือถือไม่ได้ เพราะว่ามือมือถือเขาจะมีระบบป้องถ้าโวลต์ถ้าโวลต์เอ่อเยอะเกินไป หลายเครื่องจะชาร์จไม่ได้นะครับ มือถือ เขาจะมีช่วงของการรับโวลต์เข้าไปอยู่นะครับ ตัวนี้ตัว New Upgrade เนี่ยเขาก็เลยต่อไดโอดสองตัว ถ้าไม่ใช่ New Upgrade ก็จะเป็นต่อไดโอดตัวหนึ่งนะครับ ไดโอดตัวหนึ่งก็จะลดโวลต์ลงมาได้ ศูนย์จุดหก โวลต์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สองตัวก็ลดไปก็เหลือ ห้า โวลต์กว่านะครับ เพราะว่าโวลต์จริงๆที่วัดได้คือโวลต์โดยไม่ต่อผ่านไดโอดนะ เจ็ด โวลต์นะครับ เจ็ด โวลต์ แล้วก็แอมป์ แอมป์ถ้า DIY แล้วจะขึ้นไป หนึ่ง แอมป์เลยครับ ตัวนี้เขาบอก ศูนย์จุดเก้า เดี๋ยวเราค่อยไปดูการ DIY ดูวัดค่านะครับ หลังจาก DIY นะครับ นะครับ นี่เป็นรายละเอียดหน้าแผงนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนจะเอาไปชาร์จมือถือนะ พอ DIY แล้วเนี่ย เราก็เอาไปใช้กับ Solar Port หรือว่าพวก Step Down Step Down คือวงจรที่ลดโวลต์ลงมา Step Down ลงเหลือ ห้า โวลต์นะครับ Step Down หรือว่าเอาไปใช้กับ เอาไปต่อกับที่ชาร์จมือถือแบบ Quick Charge ก็ได้ ใช้ดีนะครับ ที่ชาร์จมือถือในรถนะครับ แบบ Quick Charge ในรถเขาจะรับ สิบสอง โวลต์ แต่ก็รับ หก โวลต์ด้วยนะครับ ผมเคยลองแล้วนะครับ คือมันเป็นช่วงในการรับโวลต์เข้าไป Input เข้าไปอ่ะ หก โวลต์ก็ได้ แล้วมันก็จะแปลงมาเป็น ห้า โวลต์นะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปชาร์จมือถือนะครับ ซึ่งผมก็เอาไปชาร์จโคมไฟโซลาร์เซลล์หลายโคมนะครับที่ทดลองทำดูนะครับ นี่ครับผมประมูลมาด้วยได้ราคา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นราคาที่ที่เขาจะปล่อยให้เรานะครับ ราคาที่เขาจะปล่อยให้เรา ผมคิดว่าหนึ่งราคาหนึ่งบาทในการประมูลครั้งแรกคงไม่มีใครได้หรอกนะครับ แต่ก็จะมีราคาที่เราพอที่จะประมูลได้อยู่นะครับ ประมูลได้ในราคาถูกนะครับ นี่ครับ ก็ให้ดูว่าเอ่อเราสามารถประมูลแล้วเขาก็ส่งมาให้จริงๆนะครับตัวนี้นะครับ รุ่น แซด โอ เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ อันนี้ผมจะวัดโวลต์ให้ดูนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งหก โวลต์นะครับ ตอนนี้วัดประมาณเที่ยงนะครับ เที่ยง อาจจะแรงกว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าแสงมันเข้มกว่านี้ แล้วก็องศาดีกว่านี้นะครับ องศาในการทำมุมกับดวงอาทิตย์นะครับ นี้แอมนะครับ ได้ หนึ่งจุดศูนย์แปดศูนย์เก้า เลยนะครับ แอม นี่คือหลังจาก DIY แล้วนะครับ สาย สองคูณสองจุดห้า ตารางมิลลิเมตรนะครับ ต่อไม่ผ่านไดโอดยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ซึ่งแผงตัวนี้ผมเอาไปใช้กับโคมไฟ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เอาแผงของโคมไฟ สี่สิบห้า วัตต์ไปใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าแผง ของโคมไฟ สี่สิบห้า วัตต์ได้แผงที่ใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ อัน อันนี้ทดลองให้ดูนะครับ ตอนชาร์จนะครับ เป็นค่าชาร์จ ขึ้นไปเกือบห้า ห้าวัตต์นะครับ ตัวสีเหลือง เกือบห้าวัตต์เลยนะครับ แอมป์ก็หนึ่งจุด กว่านะครับ นี่นะครับ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆกำลังหานะครับ แผงตัวนี้อยู่นะครับ ในราคาถูกนะครับ ใน Shopee ก็มีนะครับ คนเขาว่า Zopvz นะครับ ก็จะเห็นบางคนเอามาขายร้อยกว่าบาทอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ผม ลองสั่งดูนะครับ โดยเว็บ โดยเว็บประมูลนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมลองดูนะครับ ก็ได้มาในราคา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ นี่นะครับ ผมก็เอามาใช้กับพวกโคมไฟโซลาร์เซลล์นี้ชาร์จแบต สามสองหกห้าศูนย์ นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เออแต่ชาร์จวันวันหนึ่งได้ประมาณก้อนหนึ่งก็คือความจุได้ประมาณ ห้าหกพัน ได้อยู่นะครับ นี่เป็นการทดลองต่างๆนะครับ นี่ครับขึ้นไปเกือบห้าวัตต์เลยนะครับเนี่ย ตัวแอมก็ หนึ่งจุดหนึ่งแปด อะไร มีเกือบห้าวัตต์นะครับ ดูสีเหลืองนะครับ นี่ครับตัวนี้ ก็หวังว่ารีวิวนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ แผงโซล่าเซลล์นะครับ ห้าจุดห้า วัตต์ อันนี้ก็ดี ถ้าเรา DIY แล้วมันใช้ประโยชน์ได้พอสมควรเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ